สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นการจำประโยคสนทนาพื้นฐานนะคะ ในร้านนวดคือ massage shop นะคะ massage shop มีคน request นะคะ หลังไมค์มาว่าอยากได้ประโยคสนทนาในร้านนวดนะคะ ก็เนาะจะเปิดประเทศแล้ว เราก็เตรียมตัวนะคะ ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะหรือใครที่มีโอกาสย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ทำงานที่ต่างประเทศทำงานร้านนวดก็เตรียมคำศัพท์เตรียมประโยคไว้ทำงานร้านนวดได้เลยค่ะ Good afternoon. Good afternoon. How are you? How are you? สวัสดีสบายดีไหมนะคะ ถ้าเกิดพบกันตอนกลางวันเนาะก็เป็น Good afternoon นะคะ ตอนเช้าก็เป็น Good morning นะคะ หรือ How are you ก็ได้ค่ะ How may I help you? How may I help you? ให้ฉันช่วยอะไรได้บ้างคะเนาะ ลูกค้าเข้าร้านมาเนาะทักทายเขาเนาะ How may I help you? อ่ะทีนี้ลูกค้าถามค่ะ What kind of massage do you have here? What kind of massage do you have here? ที่นี่มีนวดประเภทอะไรบ้าง มีนวดชนิดไหนบ้างนะคะ What kind of massage do you have here? Kind of ก็คือแบบชนิดไหนประเภทไหนนะคะ Thai massage Thai massage นวดไทยนะคะอ๋อเรามีนวดไทยค่ะ Thai massage Foot massage Foot massage นวดเท้า Oil massage Oil massage นวดน้ำมัน Remedial massage Remedial massage ก็คือการนวดแก้อาการนะคะ Remedial massage นวดแก้อาการ หรือนวดคอก็เป็น neck massage นะ เจ็บคอนวดคอเหรอ back massage นวดหลังค่ะ Do you have a massage for couples? Do you have a massage for couples? มีนวดคู่ไหม คุณมีหมอนวดที่นวดคู่ไหม ก็คือแบบจะมากับแฟนนะจะจองนวดคู่กับแฟน หรือมากับแม่ หรือมากับพ่อนะ อยากได้ห้องคู่ มีนวดคู่ไหม มีหมอนวดนวดคู่ไหม มีห้องคู่ไหมนะคะ Do you have a massage for couples? Couples ก็คือแบบเป็นคู่นะคะ Do you provide hot stone massage? Do you provide hot stone massage? มีนวดหินร้อนไหม Hot stone ก็คือหินร้อนนะคะ Do you provide hot stone massage? มีนวดหินร้อนไหม ก็พวกเมืองหนาวเนาะ เขาก็จะชอบนวดหินร้อนเพื่อผ่อนคลายค่ะ What time would you prefer? What time would you prefer? อยากได้ตอนกี่โมงคะ ก็คือลูกค้าอาจจะโทรมาจองหรือเดินเข้ามาจองนะคะ เราก็ถามว่า What time would you prefer? What time would you prefer? อยากได้ตอนกี่โมงคะ จะจองไว้ตอนกี่โมง Please have a seat. Please have a seat. เชิญนั่งค่ะ เชิญนั่งค่ะ Please have a seat. ทีนี้เราก็สัมภาษณ์เนาะลูกค้านะ Have you been to a massage therapist before? Have you been to a massage therapist before? เคยมาหาหมอนวดมาก่อนไหม ก็คือแบบเคยนวดมาก่อนไหมอ่ะ Have you been to a massage therapist before? Do you have any symptoms? Do you have any symptoms? คุณมีอาการอะไรบ้าง คุณปวดตรงไหนบ้างนะคะ ก็ถามลูกค้าเนาะจะได้นวดให้ตรงจุด บางคนปวดคอ ปวดหัว ปวดไหล่ ปวดหลังนะคะ ถ้าเกิดคนเคยมาแล้วก็ ก็จะคุ้นเคยเนาะ คน คนที่ไม่เคยมานวดเราก็ต้องแนะนำเขาเนาะว่าต้องทำอะไรบ้าง I have a back pain. I have a back pain. ฉันเจ็บหลังน่ะนะ ลูกค้าเจ็บหลังมา หมอนวดจะนวดยังไงกับการเจ็บหลัง Are you pain? Are you pain? คุณเจ็บไหมนะ หมอนวดก็อาจจะมีการเช็คหลังลูกค้ากดกดดูว่าเออเจ็บตรงนี้หรือเปล่า เจ็บตรงไหน เจ็บไหมนะคะ นวดน้ำหนักเท่านี้เจ็บไหม Where does it hurt and how? Where does it hurt and how? เจ็บตรงไหน เจ็บยังไงนะคะ ก็คือแบบ เออ ตรงนี้เจ็บไหม เจ็บยังไง เจ็บแป๊บๆ เจ็บลึกๆ หรือกดตรงจุดแล้วใช่ไหม หรือว่าเลื่อนไปอีกนิดตรงไหนนะคะ ก็ถามลูกค้า Where does it hurt and how? Do you have any allergies? Do you have any allergies? คุณแพ้อะไรไหมนะคะ มีอาการแพ้อะไรไหม แพ้ยาหม่อง แพ้น้ำมันนวด แพ้หินร้อนนะคะ ก็ต้องถามเขาดูเนาะว่าแพ้อะไรไหมนะคะ Do you have any allergies?
I try traditional Thai massage. I try traditional Thai massage. ผมจะลองนวดแผนไทย traditional Thai massage นะคะ นวดแผนไทย Would you like to try an hour or a two hours massage? Would you like to try an hour or a two hours massage? คุณจะลองนวดหนึ่งชั่วโมง หรือสองชั่วโมงคะ An hour ก็คือหนึ่งชั่วโมงนะคะ A two hours massage ก็คือนวดสองชั่วโมงนะ คำว่า or นะคะ แปลว่าหรือนะ จะนวดหนึ่งชั่วโมง หรือสองชั่วโมงดีคะ หรือถามคำถามนี้ก็ได้ค่ะ How long would you like? How long would you like? อยากได้นานเท่าไหร่ อยากจะนวดนานเท่าไหร่ ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมง สามชั่วโมง อยากได้นานเท่าไหร่ How long would you like? How is your blood pressure? How is your blood pressure? ความดันโลหิตเป็นยังไงคะนะ บางคนแบบลูกค้าที่แบบอายุเยอะเนาะ เราก็ถามว่า How is your blood pressure? เมื่อความดันโลหิตเป็นยังไงบ้างคะ บางคนความดันต่ำ ความดันสูง แบบก้มหน้านานๆไม่ได้นะคะ ก็หมอนวดก็ต้องระวังนะ My blood pressure is a bit low. My blood pressure is a bit low. ความดันต่ำนิดหน่อยเป็นความดันต่ำนะจ๊ะ Blood pressure ก็คือความดันโลหิตค่ะ ต่อมาหมอนวดถามต่อ How hard would you like? How hard would you like? ชอบกดหนักขนาดไหน ชอบหนักประมาณไหน หนักมาก หนักปานกลาง ก็คือแบบ medium หรือแบบไม่หนักเลย not too hard นะคะ ก็คุยกับลูกค้าก่อนลงมือนวด How hard would you like? How do you feel? How do you feel? รู้สึกเป็นยังไงบ้าง เจ็บไหม หรือนวดตรงจุดไหมนะคะ นวดแล้วดีขึ้นไหมนะ ถามลูกค้าในระหว่างนวด หรือหลังจากนวดไปแล้วก็ได้ค่ะ How do you feel? รู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง โอเคค่ะ ก็เป็นคำถามบทสนทนาพื้นฐานนะคะสำหรับในร้านนวดเนาะ ทั้งเราเป็นลูกค้าแล้วก็เราเป็นพนักงานค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือไปกด follow กดติดตามได้ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ จะเอาคำศัพท์นะคะ หรือบทสนทนานะคะ ไปลงไว้ในเพจนะคะ ตามไปจดได้ในเพจนะ หรือแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ แอท ห้าสิบเก้า abc ค่ะ Thank you for watching. See you soon. Bye.